สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้จะมารีวิว การพัฒนารถไถเดินตามดัดแปลงเป็นนั่งขับนะครับ วันนี้ใส่ สายพานแล้วนะครับ สายพานคู่นะครับ เส้นละประมาณสองร้อยกว่าบาท นะครับ นะแล้วก็ทำระบบคลัตช์นะครับ อันนี้ก็ นะ เหยียบได้เลยนะครับอันนี้ลูกล่องข้างบน เพื่อไม่ให้สายพานสะบัดนะครับ มานะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับนะ วันนี้ก็มารีวิวให้ให้ท่าน พี่น้องอันนี้เกียร์นะครับอันนี้เกียร์ว่างนะครับง่ายง่ายนะครับเกียร์ว่างนะครับยังไม่ได้ทดลองขับนะครับ ทำเรียบร้อย อันนี้ก็ตัวรอง นะฮะ ใช้โซ่นะเกียร์ ใช้โซ่รถมอเตอร์ไซค์เรากับสเตอร์เก่าๆนะมาดัดแปลง นะเข้าง่ายครับเนี่ยนะฮะเพื่อใช้รองเพื่อไม่ให้ เอ่อหย่อนนะฮะ นี่นี่ก็ไอ้ตัวนี้ เป็นที่รองรับนะฮะมือโยกนะครับยกพานไถที่ไม่ใช้ไฮดรอลิกนะรองรับไว้ นะครับนี่ก็เป็น อีก ครั้งหนึ่งนะครับที่ สามารถ รีวิวให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เครื่องก็ ประมาณนี้นะครับนะฮะ ในคลิปต่อไปก็คงจะ ได้ ทดลองขับแล้วก็จะได้รีวิวให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านที่สนใจติดตาม ได้ได้รับชมอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่สนใจเข้ามาดูและถามไถ่มานะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับ